เงินเดือน 15,000 บาท จะเสียภาษีเท่าไหร่ มาดูวิธีการคำนวณเลยค่ะ อย่างแรกนะคะก็คือเอาเงินเดือนทั้งปีเลยคือ 15,000 บาทคูณด้วย 12 จะเป็น 180,000 บาทค่ะ ถ้าเกิดใครมี OT หรือโบนัสก็บวกเข้าไปด้วยนะคะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นตัวอย่างที่มีเงินเดือนอย่างเดียวนะคะ การหักค่าใช้จ่ายค่ะ ตามกฎหมายให้หักได้ 50% ไม่เกิน 100,000 บาท เพราะฉะนั้นจึงเอาเงินเดือนทั้งปี 180,000 บาทคูณ 50% จะได้เท่ากับ 90,000 ค่ะ ก็เลยหักค่าใช้จ่ายได้ 90,000 บาท หักด้วยค่าลดหย่อนต่อไปค่ะ ค่าลดหย่อนเนี่ยก็จะมีส่วนตัว 60,000 บาท แล้วก็มีประกันสังคมอีก 9,000 บาทนะคะ ใครมีค่าหย่อนอะไรสามารถเพิ่มเติมลงไปได้อีกค่ะ ดังนั้นรวมเงินได้ที่นำไปคำนวณภาษีหรือจะเรียกว่าเงินได้สุทธิคือ 21,000 บาท ก็มาจากเงินเดือน 180,000 ลบค่าใช้จ่าย 90,000 ลบค่าหย่อนส่วนตัว 60,000 แล้วก็ประกันสังคม 9,000 ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภาษีที่ต้องชำระกันนะคะ ซึ่งตามตารางตรงนี้ เงินได้สุทธิไม่เกิน 150,000 บาทได้รับการยกเว้นภาษีค่ะ เพราะฉะนั้นภาษีที่ต้องชำระก็เลยเป็นศูนย์ค่ะ แล้วก็ไม่มีการหักค่าใช้จ่ายไว้ ดังนั้นสรุปว่าถ้ามีเงินเดือน 15,000 บาทไม่ต้องเสียภาษีค่ะ แต่ว่าต้องยื่นภาษีนะคะ เพราะว่าถ้าเรามีเงินเดือนอย่างเดียวเนี่ย แล้วเป็นคนโสด ทั้งปีมีเงินเดือน 120,000 บาท มีหน้าที่ในการยื่นภาษีแล้วค่ะ หรือว่าเงินเดือนประมาณเดือนละ 10,000 บาทนั่นเอง หรือถ้าคนที่สมรสนะคะ ก็คือ 220,000 บาทต่อปีนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเป็นรายได้ประเภทอื่นนะคะ ก็คือถ้าเป็นคนโสดเนี่ย 60,000 บาทต่อปี แล้วก็สมรส 120,000 บาทต่อปี อยากศึกษาความรู้ภาษีแบบง่ายๆ แนะนำหนังสือเล่มนี้ค่ะ ภาษีอย่างง่ายสำหรับอาชีพออนไลน์ ใครสนใจสามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะคะ หนังสือเล่มนี้ก็จะเต็มไปด้วยเคล็ดลับที่จะทำให้คุณจัดการภาษีได้แบบสบายๆเลยค่ะ